Look, you
อืม
Careful the smoke now, okay?
เสียดาย ทิ้งเชื้อไว้ตรงนี้แหละเผื่อปีหน้าเกิด
อืมก็ไปโรยโรยพูดโรยตรงนั้นก็ได้
เห็ดผึ้งขาลายสองดอกสามดอก
อืม
พอแกงแล้วจ้ะ ถ้วยหนึ่ง อืมโอ้
มาใช้ลีลาปะ You want to sleep?
อุ้ยถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มาถ่ายให้มา เราไม่ได้ถ่ายรูปเราตอนเก็บเห็ดเลย
เดี๋ยว
ถ่ายรูปเราอยู่ในป่าด้วยนะ
เอาดอกสวยๆเลย
ถ่ายรูปเราด้วย
เห็น อืมดอกสวยๆ
อืม
อืม
สวยอ่ะ
อืม อืม ใบไม้ออก อืมดอกใหญ่
You have to start using up this firewood.
เดี๋ยวค่อยไปล้างที่บ้านนะ
อืม
It's starting to get bad.
นี่ต้องเห็นแบบนี้ เห็นแบบลายเนี่ยลายเนี่ยเห็น
Bad anyway.
อืม
จะสวย
Over here, so I'll cut that.
มาส่งรูปให้พี่ด้วยนะ
สีเล็บก็สีเล็บ
Huh?
ถ่ายรูปเราด้วย
No, it's axe. No, leave that, leave that, leave, leave it. Yeah, yeah,
ไม่เห็น
yeah. I, I have enough.
มองไม่เห็นเห็ดตอนนี้เห็ดเห็ดเห็ด
เอียงหน่อย
Nice and handy. And
นะ
gonna dangerous.
Wow! Look, you want to what?
No, no, no. Please ห้ามมักเอวาจ้ะ I don't I don't want to here.
What?
Wait, come on ไปเข้ามา
Did you count that?
อือฮึ
ไปเก็บเห็ด ได้เห็ดมาเยอะมากอันนี้เขาเรียกว่า
จริงนะ
ไป
เห็ด
จ๊ะ
อย่าไป sitting เอาเด้อเข้ามา
มันปูนะคะ ได้เยอะมากดอกสวยๆเลย
ไปไป
เยอะมากนะวันนี้
มาโกเอเอไป
โอ้
ใจหน้าตาโกเอ
นี่เจอแค่กระจุ่มเดียวนะเนี่ ย
I see A first.
อืม
เอวาก็เข้ามาเข้ามา
กำลังแกงแซ่บๆแล้วก็ได้เห็ดผึ้งขาลายสองดอก
I want to.
แต่ว่าแก่แล้ว อืมดอกกำลังดีๆเลย กำลังน่ากิน ว้าว เยอะมาก เยอะมากเลยน่าจะสองกิโลได้มั้ง
After, yeah.
ทำมาเวทไก
It should dry quick though.
ฮะ
It should dry quick.
See Nata.
ยาอู้ <laughs> ซีนาดาว ซีนาดาวสวยไหมนั้นเห็นหน้าดาวสวยๆไหม เอาให้เห็นหน้าดาวสวยๆนะ
เห็นนะอะไรดาวไหมปามิ
See Selena.
นี่เซรีนะ
No barking.
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย behind you ไปนะ
เซรีน่าบังกล้องอ่ะ เซรีน่า
Samu!
เซรีน่าหมู ยา แล้วดาวหัวฟูไหมนี่ คนหาเห็นนี่
วันพาเซนนี่พี่น้องจะใส่
คนหาเห็นนี่สวยไหมนี่
Okay, okay. No pushing, okay? No pushing, pushing.
Guy come here มา sit down นะ มาแล้ว
<laughs>
sit down แล้ว โอเค sit down เดี๋ยวลูก
เห็ดดอกสวยๆเลย ค่ะ
It's a walk far now ลูก
สวยมาก ดอกสวยๆก้านหนาๆ เอาไปแกงน่าจะกรุบ
Ah.
Let me, I want to play
ๆเสียดาย
Okay. So, hello, you want tacos?
อืม ดอกนี้แก่แล้วนะคะ
Okay, so,
แต่กินได้กรุบๆเหนียวๆกรุบๆนี่แหละแซ่บ
first,
เออเว้ยใช่แล้วไม่ได้ลงคลิปเป็นสองสัปดาห์แล้ว ได้คลิปลงละ
อืม
What do you want in your taco? You want some dip? These chocolate, these nice dip? Yeah. Okay, let's put these.
โอ้ยเก็บมันเลย นี่เก็บ แค่ที่เดียวนะคะเนี่ย
You want spicy sauce? Okay. You want the spicy sauce?
ที่เดียวได้เยอะขนาดนี้เลยที่เดียว
Good. You want spicy sauce?
โอ้ดู
Yes.
ดอกใหญ่ใหญ่
Are you sure it's too spicy?
ดอกใหญ่ มาก
You want some salt?
อืม อวบ อวบอึมอวบอึม อืม เป็นตาแซ่บ
Nice, where's my sauce again?
อวบ อึม
Oh, there. This is the world's biggest sauce. It's the new little one. Don't worry, I can get the new one. <laughs>
ข้างหลังก่อไฟค่ะเนี่ย
Oh,
ร้อนหลังอยู่
here is the just one. It's this year's one.
ได้แกง
Here's your taco.
แกงหม้อใหญ่เลยเนี่ย
Here's your money.
นักแล้วไงร้อน
Hello.
Sit down, keep have to dry.
So,
แดด ไม่มี นะ
what do you want in your taco?
ครึ้ม แดดครึ้ม
Spicy sauce? Are you sure that's all gone?
แดดครึ้มเห็นเขาสวยไหมเนี่ย
Why don't you eat your taco?
อืมฮะ เห็นเขาสวยๆบ้างไหมเนี่ย อืม
Sauce? No, what
โอ้ ดอก งามงาม
do you want?
งามคักงามแน่
Uh,
งามกระดอกกระเดีย
เฮ้ยวันวันโดนะ
Donut.
อ่ะนะดาว
Mommy, my hands are dirty.
วัน
โอ้ยนาดาวันยังไงมือเปื้อนไม่เอาเดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อกินเลยเนี่ยมือเปื้อนโอ๊ยเปื้อน
ไม่ไม่
Mommy, my door,
แค่เห็ดโอเคอยู่
my
เอาไป
mommy, my hands are dirty.
เอา
มันมีฮับเอ่อเบบี้ไว้
เดี๋ยวเขาค่อย กิน
Yeah, I
เดี๋ยวเขาโอ้ยนั่นเดี๋ยวเขาค่อยกิน
I so much money. Yeah, you got the pretty one. Yeah, you got marshmallows.
โอ้โอเจ็บเจ็บเจ็บ
Mommy, can I have one for that?
นี่ อยากให้เห็นเด้เนาะ มันงามงาม แล้วก็นี่ เก็บแล้ว ได้เห็ด เห็ดผึ้งขาลาย อู้ใกล้จะแก่แล้วค่ะทุกคน นี่ เห็ดผึ้งขาลาย
Very good.
But inside.
Daddy บ้าน
กรุบๆนะคะเนี่ย
you want one ไหม
ได้มาสองดอก
No.
นี่สองดอกน้อยๆ <laughs> เป็นตาน่าสงสารหน่อย <laughs> เห็นไหมคะ โอ้ยขามัน หนูเสียดายดิ มันแก่แล้ว เจอสามดอก แต่ว่าแก่แล้วก็เลยเอาก้านมา กินโลด บัวมันจะแก่เอาจะเด็ดแฮน บัว กินโลด โอ้ยไปไปไปกินไกลๆหน่อย เดี๋ยวมันจะหกใส่เห็ดบัวบัว
เราไปล้างเอาเถอะน่ะ
จะเอา เนี่ยเห็น เห็ดแบบนี้มีเยอะด้วยนะแก่ๆ เขาคิดว่าน่าจะกรุบๆเหมือนเห็ดขอนน่ะเหนียวๆหน่อยอ่ะเขาคิดว่าเหมือนเห็ดขอนแก่ๆแบบเนี้ย
เออแกให้มันนั่งคาป่านี่เหรอ เที่ยงหลาย
เอาเขามาที่นี่แค่เดือนครึ่งเนาะ มาที่นี่แค่เดือนครึ่ง